ไปดูที่อิสราเอลกันบ้างหลังจากที่มีความขัดแย้งกับกลุ่มฮามาสนะคะ ตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจแล้วค่ะ ล่าสุด เจ พี มอร์แกน นะคะ มีการประมาณการค่ะว่าแนวโน้ม จี ดี พี ในช่วงไตรมาสที่ สี่ นี้น่าจะหดตัวถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ทีมนักวิเคราะห์ของ เจ พี มอร์แกน นะคะ ออกมาคาดการณ์ค่ะว่าเศรษฐกิจของอิสราเอลนั้นน่าจะหดตัวรุนแรงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังไม่มีท่าทีที่จะยุติความขัดแย้งนะคะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้างค่ะ โดยดัชนีตลาดหุ้นเทลอาวีฟนะคะของอิสราเอลนั้นดิ่งลงไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งในขณะที่ค่าเงินเชเกลร่วงแต่ระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นและเทขายค่าเงินของอิสราเอลออกมาอย่างหนักนะคะ ทางด้านของบริษัทจัดอันดับ เอส แอนด์ พี Global Rating นะคะ มีการปรับลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือของอิสราเอลลงสู่เชิงลบนะคะ จากเดิมที่มีเสถียรภาพค่ะ พร้อมกับคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของอิสราเอลนั้นน่าจะหดตัวลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ โดยระบุว่าความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสมีแนวโน้มที่จะบานปลายและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระดับที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะที่ทางด้านของ Moody Investor Service ค่ะ มีการประกาศทบทวนอันดับความน่าเชื่อถือของอิสราเอล โดยมีแนวโน้มที่จะปรับลดความน่าเชื่อถือ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ เอ หนึ่ง นะคะ จากความกังวลเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นและกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้างนั่นเองค่ะ